สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับรายการสระบุรี Society โดยวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับเหล็กไหล แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม และถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เนื่องจากเหล็กไหลถือเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์ชนิดหนึ่งที่คนไทยให้ความเชื่อตั้งแต่สมัยอดีตกาล เหล็กไหลถือเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์ชนิดหนึ่ง ซึ่งมีความลี้ลับพิสดารถือจัดเป็นโลหะธาตุมีความแปลกประหลาดมหัศจรรย์แตกต่างไปจากโลหะธาตุทั้งปวงจึงถูกจัดให้อยู่ในฐานะธาตุกายสิทธิ์ที่มีชีวิตจิตวิญญาณซึ่งเป็นไปตามวิบากของกฎแห่งกรรมที่บันดาลให้วิญญาณในสังสารวัฏฏะมาปฏิสนธิในสภาวะที่เป็นโลหะธาตุที่มีความศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิฤทธิ์เหนือธรรมชาติทั่วไป นอกจากนี้เหล็กไหลยังถือเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์ชนิดหนึ่งในความเชื่อในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะในประเทศมาเลเซียเรียกเหล็กไหลว่าบือซีรีเละซึ่งมีมากมายหลากหลายชนิดแต่ที่แพร่หลายกันที่สุดนั้นจะฝังตัวอยู่ในถ้ำมีลักษณะสีดำคล้ายนิลลนไฟให้ยืดได้ซึ่งเชื่อกันว่าในการเอาเหล็กไหลนั้นจะต้องใช้น้ำผึ้งชโลมก้อนเหล็กไหลแล้วใช้ไฟลนเหล็กไหลถึงจะยืดออกมากินน้ำผึ้งไปพร้อมกับการเล่นไฟ แล้วก็ลนไฟไปกระทั่งเหล็กไหลยืดออกมาเรื่อยๆจนบางเบาเท่ากับเส้นด้ายถึงจะตัดให้ขาด เหล็กไหลหรือธาตุกายสิทธิ์ตามความเชื่อโบราณมีทั้งหมด 9 ธาตุแร่เกาะล้านจังหวัดชลบุรีเหล็กดัดเมืองรองจังหวัดแพร่เหล็กน้ำพีจังหวัดอุตรดิตถ์อุกามณีหรือสะเก็ดดาวเพชรหน้าทั่งจังหวัดชุมพรเพชรพญานาคลุ่มน้ำโขงจังหวัดหนองคายแก้วขนเหล็กจังหวัดลำปางเหล็กไหลตาแรดจังหวัดกาญจนบุรีและเหล็กไหลพญาเพชรดำหรือแร่เขาอึมครึมจังหวัดกาญจนบุรี เหล็กไหลพญาเพชรดำหรือแร่เขาอึมครึมจัดเป็นโคตรเหล็กไหลหรือเหล็กไหลงอกเป็นเหล็กไหลที่มีสีดำสนิทเป็นมันเลื่อมเมื่อกระทบกับแสงสว่างผิวค่อนข้างละเอียดแม่เหล็กดูดไม่ติดพบเห็นได้ตามถ้ำที่ลึกลับมีเทพชั้นพรหมเป็นผู้ครอบครองและมีพวกเทพที่เป็นยักษ์หรือคนธรรพ์คอยให้ความอารักขา ไม่ยืดหรือหดได้แม่เหล็กดูดไม่ติดแต่ชอบกินน้ำผึ้งสามารถงอกโตขึ้นเองหากบูชาดีก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำอมเขียวไปจนถึงสีรุ้งเจ็ดสีดีทั้งเมตตาโชคลาภแคล้วคลาดกันภัยมหาอุดและคงกระพัน
ธาตุกายสิทธิ์เนี่ย ในประเทศไทยเรามีทั้งหมด9ชนิดนะครับ แร่ขาวมุมคึมเนี่ยเป็น1ใน9ของธาตุกายสิทธิ์ เป็นของที่เกิดขึ้นมาเองโดยธรรมชาติจากจังหวัดกาญจนบุรีบนเทือกเขาอึมครึม หมู่บ้านตำบลหนองลีอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งธาตุกายสิทธิ์อันนี้เนี่ยจะ เดิมเนี่ยจะเป็นของคนเมืองกาญแล้วก็จะรู้เฉพาะคนที่จังหวัดกาญเท่านั้น แต่เผอิญเนี่ยพอดีผมได้ลูกศิษย์ของวัดสตือเราคนหนึ่งที่อยู่จังหวัดกาญจนบุรี ได้นำธาตุกายสิทธิ์ชุดนี้ มาทำเป็นวัตถุมงคล ซึ่งวัตถุมงคลนี้เนี่ยจะมีในเรื่องของพลังธรรมชาติ และเป็นพลังธรรมชาติที่สามารถทดสอบได้ในเชิงวิทยาศาสตร์ด้วย
ข้อมูลที่ท่านผู้ชมได้ฟังเมื่อสักครู่นี้ถือเป็นความเชื่อส่วนหนึ่งที่พิสูจน์ได้และไม่ได้ซึ่งทางทีมงานได้มีการเข้าร่วมพิสูจน์พลังและความเชื่อของเหล็กไหลโดยมีการทดสอบโดยน้ำกรดความเชื่อด้านการยืดหดของเหล็กไหลและการกดโดยอาศัยพลังของเหล็กไหลเป็นตัวทดสอบ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ท่านผู้ชมเห็นทั้งหมดเกี่ยวข้องกับความเชื่อในพลังของเหล็กไหลหรือไม่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและตัดสินว่าจริงหรือไม่จริงแต่ทั้งนี้ในพจนานุกรมไทยฉบับบัณฑิตราชยสถานพุทธศักราช 2525 อธิบายคำว่าเหล็กไหลไว้ว่าเป็นโลหะชนิดหนึ่งที่มีลักษณะพิเศษขนาดเอาไฟเทียนลนก็จะไหลย้อนกลับออกมาแต่ความเชื่อของชาวบ้านไปไกลกว่านั้นคือมีความเชื่อว่าเหล็กไหลมีอิทธิฤทธิวิเศษส่วนเหล็กไหลในกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มีการวิเคราะห์ว่าเป็นเพียงสะเก็ดดาวหรือเศษของลูกอุกกาบาตที่พุ่งชนโลกและมีการหลอมละลายลงเมื่อเกือบประมาณ1 ล้านปีก่อนเหล็กไหลมีคุณสมบัติคล้ายนิลสามารถนำไปเจียระไนเป็นเครื่องประดับได้บางคนนำไปประดิษฐ์เป็นดวงเนตรของพระประธานในอุโบสถ ค่ะและเทปนี้สระบุรีSOCIETYก็นำเสนอเกี่ยวกับความเชื่อในเรื่องของเหล็กไหลหรือว่าธาตุกายสิทธิ์ซึ่งถือเป็นความเชื่อซึ่งมีมาตั้งแต่ครั้งอดีตกาลแต่ก็อยากจะฝากท่านผู้ชมไว้สักอย่างหนึ่งนะคะว่าการที่เราจะทำดีเป็นคนดีได้นั้นขึ้นอยู่กับตัวเราเองวัตถุหรือสิ่งของเป็นเพียงส่วนประกอบเท่านั้นรวมไปถึงสิ่งที่ท่านผู้ชมชมทั้งหมดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะสำหรับวันนี้สระบุรีSOCIETYก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วใครมีกิจกรรมดีๆที่ต้องการอยากให้เราไปเก็บภาพเพื่อนำมาเผยแพร่เป็นความรู้เป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมที่ชมรายการสามารถติดต่อมาได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างค่ะวันพรุ่งนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปSOCIETYที่ไหนท่านผู้ชมต้องติดตามแต่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ